สวัสดีครับ สาระดีๆ เกม Ragnarok Online เจอกันได้ที่ช่อง DargyRagnarok นะครับ Lord Knight เป็นอาชีพ Hi-Class ที่เปลี่ยนต่อมาจาก Knight มีสามสาย สายดาบสองมือ สายหอก และสายผสม Lord Knight มี skill buff ตัวเองสอง skill คือ Aura Blade Level ห้า และ Concentration Level ห้า ใช้ได้ทั้งดาบสองมือและหอกเปลือง skill point แต่อัพไปเถอะมันคุ้ม Aura Blade ที่เลเวลห้า เพิ่ม Attack หนึ่งร้อย นาน สอง นาที Attack ที่เพิ่มมาไม่สนใจพลังป้องกันของเป้าหมายด้วย Concentration เมื่อกดใช้จะอยู่ในสถานะ Endure ที่เลเวลห้า เพิ่มฮิตห้าสิบ Attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่พลังป้องกันทั้งหมดจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน สี่สิบห้า วินาที สายดาบสองมือ มี skill ประจำตัวคือ Parry ที่เลเวลห้า จะเพิ่มโอกาสบล็อกการโจมตีทั้งใกล้และไกล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นาน หกสิบ วินาที skill ก็บล็อกได้ เช่น Spiral Pierce Double Stab Ashura Strike เป็น skill ที่ดี ทำให้มีโอกาสตกเป็ดน้อยลง วิธีการเล่นยังเหมือนเดิม ลาก monster มาเยอะๆ แล้ว Bowling Bash ทั้งกลุ่มทิ้ง พอมี skill Parry เข้ามาเสริม ลด damage กายภาพไปครึ่งหนึ่ง แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว Berserk เป็น skill คลั่งพลีชีพของสายดาบสองมือ ฟันแรงรัวเร็วที่ job level ห้าสิบ อัพ skill ได้ทันที มีแค่หนึ่งเลเวล นาน ห้า นาที ความสามารถเพิ่มขึ้นอย่างโหด และก็ลดลงอย่างโหดร้ายเช่นกัน เมื่อใช้ skill เอช พี จะลดลงอย่างต่อเนื่อง ฮิวไม่ได้ ใช้ไอเทมเฟิร์ส เอช พี ก็ไม่ได้ วิ่งไม่ได้ กลับเมืองก็ไม่ได้ สู้จนตัวตาย วิ่งเดินหน้า สับรัวๆ คลั่งซะจนแทบจะไม่มีคนเล่น แต่ใช้ในโหมด Guild War ได้ เพราะสับหินกิล แค่ศูนย์ Defense และ M Defense เท่านั้นเอง ถ้ารอดหินก็แตก มั้ง อย่าลืมกดใช้สี่ skill buff ตัวเอง หนึ่ง Two Hand Quicken สอง Parry สาม Aura Blade สี่ Concentration แล้วค่อยกดใช้ skill Berserk Lord Knight สายดาบสองมือ เมื่ออัพ skill จำเป็นทั้งหมดจะใช้ไป ห้าสิบเจ็ด เหลืออีก สิบสอง skill point อยากอัพ skill อะไรก็แล้วแต่จะกลับไปอัพ skill Class หนึ่งก็ได้นะ Bowling Bash Level สิบ กับ Cavalry Mastery Level ห้า อัพสลับกันได้ ถ้าอยากได้โจมตีแรงเร็วก็อัพ skill Bowling Bash Level สิบ ก่อน skill Two Hand Quicken เป็นทางผ่านอยู่แล้ว แต่ถ้าอัพ skill Cavalry Mastery Level ห้า ก่อน ก็จะได้ขี่เป็ดวิ่งไวมาใช้ก่อน Status ยังเล่นเหมือนเดิมเมื่อตอนเป็น Knight หนึ่ง Strength AGI อยากแรงอัพ Strength นำ อยากเร็วอัพ AGI นำ สอง Vit ไว้เพิ่มความอึดใช้ได้ทุกสมรภูมิ สาม Dex เพิ่มความแม่นยำ Lord Knight สายหอก มีสกิลสุดแรง Spiral Pierce แทงเป้าหมายเดียวไม่สนพลังป้องกัน แต่ยัง miss ได้ ความแรงขึ้นอยู่กับน้ำหนักของหอกสำคัญที่สุด หาหอกหนักๆเข้าไว้ ใน พี วี พี Guild War Pole Axe หนึ่งสล็อต หอกมือเดียว หนัก สามร้อยแปดสิบ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ถือโล่ได้ด้วย แต่หายาก หาได้จากบอสเท่านั้น ถือหอก Pole Axe ใส่การ์ด Hydra หนึ่งใบ ใน พี วี พี แทง sniper หรือ Assassin คอทีเดียว มีโอกาสหลับสูงมาก เก็บเลเวลใช้แลนธาตุหอกสองมือ หนัก สองร้อยห้าสิบ ใช้ one kill hit monster เอช พี ไม่ถึงหมื่น แพ้ทางธาตุสบายๆ ขนาดของ monster มีผลกับสกิล ขนาดใหญ่ แรง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เล็ก ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งสกิลประจำอาวุธหอกคือ Joint Beat ที่เลเวล สิบ เบามากแค่ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป้าหมายมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะพิเศษสำหรับสกิล Joint Beat เท่านั้น หก สถานะ ทั้ง หก สถานะทับซ้อนกันได้ แต่ไม่มีอะไรบอกว่าเป้าหมายติดสถานะอะไร ต้องดูเอาเองเท่านั้น คือแทงแทงไปเหอะ เอาไว้ใช้ใน Guild War หรือ พี วี พี เจอพวกอึดถึกทนแทงรัวๆเข้าไป แต่เอาจริงๆ ไม่มีใครใช้หรอก หาโอกาสใช้ยาก สกิลสุดท้ายของ Lord Knight Edge Cut ดาบสองมือใช้ได้ หอกก็ใช้ได้ ที่เลเวล ห้า แรง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดสถานะ Bleeding มีผลให้ เอช พี ลดลงเรื่อยๆ แรงก็ไม่แรง แค่สถานะผิดปกติเลือดออก อย่าไปใช้มันเลย ไว้แตก Lord Knight สายหอกว่าอัพสกิลจำเป็นทั้งหมด จะใช้ไป หกสิบสี่ point ได้สกิล Joint Beat เลเวล สิบ มาป่วนด้วย เหลืออีก ห้า skill point ถ้าอยากได้ Pierce เต็มเลเวล สิบ ก็ไปอัพต่อจากเลเวล ห้า เป็น สิบ skill point หมดพอดี แต่ถ้าไม่อยากได้จะอัพอะไรก็แล้วแต่ ระวังตอนเป็น High Swordman ต้องอัพสกิล Two Hand Sword Mastery Level ห้า กับ Magnum Break Level ห้า เพราะเป็นทางผ่านของสกิล Aura Blade Lord Knight สายหอกยังอัพ status เหมือนตอนเป็น Knight หนึ่ง Strength เอาให้แรงสุดๆ สอง Vit ถึกทนพร้อมบวก สาม Dex เพื่อความแม่นยำ Lord Knight สาย mix ผสมดาบสองมือและหอกเข้าด้วยกัน ถือหอกใช้สกิล Spiral Pierce และ Bowling Bash โจมตีเดี่ยวและกลุ่ม หรือจะถือดาบสองมือใช้สกิล Two Hand Quicken เก็บเลเวล หรือสับหินใน Guild War ก็ได้ สายนี้ไปได้ทั้งสามโลก ทั้งเก็บเลเวล พี วี พี Guild War เมื่ออัพสกิลจำเป็นทั้งหมดจะใช้ไป หกสิบเอ็ด เหลืออีก แปด skill point ถ้าใช้ดาบสองมือสับหินใน Guild War ก็อัพสกิล Parrying Level แปด skill point จะหมดพอดี แต่ถ้าใช้ดาบมือเดียวสับหินใน Guild War ถือโล่ได้ไม่ต้องอัพ Parrying จะอัพสกิล Spear Mastery จากเลเวลห้าเป็นสิบหรือไปอัพสกิลอื่นก็ตามใจ ระวังตอนเป็น High Swordman ต้องอัพสกิล Two Hand Sword Mastery Level สิบ กับ Magnum Blade Level ห้าด้วย status ก็ต้องอัพผสมเช่นกัน เพราะต้องไปได้ทุกที่ หนึ่ง Strength Agi Vit อัพทั้งสามค่าพอๆกัน ต้องไปได้ทุกที่ สอง Dex เพื่อความแม่นยำ ขอบคุณที่อดทนดูกันจนจบ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่มีคลิปดีๆ แบบนี้อีกเยอะเลย